สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel bobbi's Tarot นะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับคลิป It's Complicated อี พี สอง นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดต Energy ความรักระหว่างคุณกับคนคุยกัน สำหรับตัวของคุณนะคะ ในช่วงนี้เรารู้สึกว่าคุณมีความว่างเปล่าอยู่ในใจอ่ะ มันมีความรู้สึกที่ ไม่แน่ใจอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ คุณยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ในตอนนี้ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ย มันมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันเยอะนะ แต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหยุดเถอะ ไปต่อเลย คือมันมีจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราควรที่จะหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ดี แล้วกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับกันและกันดีกว่า มันมีจุดตรงนั้นอยู่นะคะ ตัวของคุณเนี่ยมีความเป็น The Empress นะคะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรักอะ คุณเป็นคนที่มักจะดูแลเอาใจใส่ พร้อมที่จะอยู่ข้างๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อยู่กับคนคุยของคุณเนี่ย ทั้งเวลาที่ทุกข์และก็สุข เมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่คุณคุยด้วยอยู่เขารู้สึกไม่แฮปปี้ ไม่สบายใจ คุณพร้อมจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปอยู่ข้างๆเขา ไปคอย support ไปคอยดูแลเขานะคะ แต่พอถึงเวลาคุณรู้สึกว่า ในทางกลับกันเวลาที่คุณมีปัญหาหรือว่าเวลาที่คุณมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรอะ คุณมักจะไม่ค่อยเห็นคนคนนี้อยู่ข้างๆคุณ หรือ มาแล้วก็น้อยมากๆเลยที่เขาจะแสดงอะไรให้คุณเห็น ให้คุณรู้สึกว่าเขาเองเป็นห่วงคุณนะ หรือว่าเขาพร้อมที่จะ support คุณอยู่ข้างๆ มันเป็นความรู้สึกที่บางทีคุณพยายามที่จะสื่อสารให้เขารู้ว่าตัวของคุณมีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอะเขาเหมือนกับยังไม่ได้สนใจเรื่องของคุณมากนัก เขายังมองว่าเรื่องของตัวเองสำคัญที่สุดกว่า เวลาคุยกันมันก็กลายเป็นว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่รับฟังมากกว่าจะเป็นฝ่ายที่จะพูดนะคะ ไอ้สิ่งเหล่านี้รู้สึกว่ามันค่อยๆ build up ขึ้นทุกวันทุกวันใจของคุณ แล้วมันทำให้คุณเกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะสามารถที่จะไปต่อข้างหน้าได้หรือเปล่า เพราะมาในวันนี้ ที่ เราคุยกันเขายังไม่ได้สนใจเรื่องของเราขนาดนี้ ถ้าวันหนึ่งถ้าสมมติความสัมพันธ์มันได้พัฒนาต่อไป มันจะกลายเป็นว่ามีเราแค่คนเดียวหรือเปล่าในความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ ตรงนี้เนี่ยแหละที่เป็นสิ่งที่คุณกลัวมากๆนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะฉุดรั้งคุณอยู่ เป็นสิ่งที่เหมือนแบบคอยเตือนสติคุณไม่ให้ทุ่มเทไปในเรื่องของความรักมากนัก อย่างหนึ่งอะเรารู้สึกว่ามันมีเหมือนแผลในใจของคุณที่เกิดจากคนคนนี้เกิดขึ้นมามาระยะเวลาพอสมควร มาจากนิสัยของฝ่ายหนึ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้และเขาเองก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ โดยเฉพาะในเรื่องของความใจร้อน โดยเฉพาะในเรื่องของนิสัยที่เวลาโมโห เวลาโกรธหรือว่าเวลาที่มีอะไรไม่ได้ดั่งใจอะแล้วเขาชอบที่จะพูด อะไรออกมาโดยที่ไม่คิดว่ามันจะไปทำร้ายใจของอีกฝ่ายมากแค่ไหน ตัวของคุณเนี่ย อย่างที่บอกคือมันมีช่วงเวลาที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีกับคนคนนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นคุณเองก็เคยเห็นด้านที่ไม่ดีของเขามานะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ตอนแรกๆอะยังพอทนได้นะ ตอนแรกๆก็คือพยายามที่จะคิดว่า เออ เขาก็คงเป็นคนนิสัยแบบนี้แหละ ก็คืออาจพูดไม่คิด แต่พอถึงเวลาอย่างเงี้ย คือเขาก็เป็นคนดี แต่พอนานเข้าอ่ะ มันกลายเป็นเหมือนกับมันบั่นทอนความรู้สึกของคุณเข้าทุกวันทุกวัน ต่อให้จะชอบ ต่อให้จะรักแค่ไหน แต่พอถึงเวลาที่ทะเลาะกันแต่ละทีอ่ะ มันเหมือนกับคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่าเลยอ่ะในสายตาของเขา เวลาที่เขาพูด เวลาที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันทำให้คุณแบบ มันสะอึกเหมือนกันนะกับคำพูดเขาอะเรารู้สึกว่าบางคนถึงขั้นพูดแรงแบบประมาณว่าไร้ค่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเคยมีมาก่อนนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า พอถึงเวลาที่ทุกอย่างมันอัดรวมกันขึ้นเรื่อยๆอะมันอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าปล่อยวางดีกว่า ค่อยๆให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปแบบ ช้าลงดีกว่า อย่าเพิ่งไปเร็วๆ เพราะเราเองก็ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวคนคนนี้อีกต่อไป มันเหมือนกับตัวของคุณพยายามที่จะฉุดตัวเองออกมาและพยายามที่จะเหมือนกับ ไม่ไปต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ว่ายังมีความรู้สึกดีๆอยู่นะ ถ้าเวลาเขามาคุยดีกับเรา เราก็แฮปปี้กับการที่จะคุยกับเขา แต่ถามว่าเราจะ pursue เขาต่อไปไหม เราจะวิ่งไล่ตามเขาในความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปไหม เรารู้สึกว่า คำตอบของคุณอะมันเปลี่ยนไปนะคะ มันเปลี่ยนไปแล้วมันกลายเป็นคำว่าไม่ คุณจะไม่วิ่งไล่ตามคนนี้อีกต่อไป คุณจะปล่อยให้ความสัมพันธ์อะมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปแบบ go with the flow ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นคือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ คุณจะไม่ไปคาดหวัง คุณจะไม่ไป take care ไม่ดูแลความรู้สึกของคนคนนี้อีกแล้วนะคะ จะเป็นก็ในฐานะเพื่อนแค่นั้น แต่ไม่มีอะไรที่แบบเหมือนทุ่มเทใจไปขนาดที่เคยเป็นมาก่อนแล้วนะคะ มันเหมือนกับแผลเป็นที่คุณเคยเจอมา มันค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับในใจของคุณ แล้วมันคอยฉุดรั้งคุณเอาไว้ เพราะคุณกลัวมากเลยอะว่าจะเจอคำพูดร้ายๆจากเขา หรือว่าจะเจออารมณ์แบบผีเข้าผีออกของเขาอะนะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฮิร์ตในใจของคุณมากเลยนะ รู้สึกว่าไพ่แต่ละใบที่ขึ้นมา มันมีแต่ความรู้สึกเหมือนกับ มันเจ็บปวดอะเจอคำพูดของคนที่เราชอบมากๆที่มันเข้ามาแล้วแบบมันมันฉึกหัวใจแบบตรงๆเลยทั้งๆที่ความจริงแล้วอะเราพยายามที่จะแบบดูแลเราพยายามเอาใจใส่เขานะคะตัวของคุณอะถามว่าคุณร้ายได้ไหมร้ายพอๆกันกับเขาได้ไหมบอกเลยนะอย่าให้คุณร้ายถ้าคุณร้ายคุณร้ายมากกว่าเขาเป็นร้อยเท่าพันเท่าแต่ทุกวันนะ สิ่งที่เขาเห็นน่ะมันคือสิ่งที่ดีๆที่คุณอยากให้เขาเห็น เรามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรัก คุณไม่อยากที่จะแสดงด้านร้ายๆของคุณให้คนรักได้เห็นหรือว่าคนที่คุณคุยด้วยให้ได้เห็นนะคะคุณรู้สึกว่า ไอ้ด้านร้ายๆอ่ะเอาไว้แสดงออกกับคนที่เราไม่ชอบดีกว่ากับคนที่เราชอบเราก็อยากให้เขาเห็นแต่ด้านที่ดีๆด้านที่สวีทของเราใช่ไหม แต่ว่าพอกับคนคนนี้มันเหมือนกับคุณต้องนั่งแบบว่า อดทนมากๆอะที่จะไม่แสดงด้านนั้นออกมานะคะคุณพยายามที่จะดึงตัวเองแล้วก็พยายามที่จะแบบใจเย็นพยายามที่จะต่อให้บางทีอย่างเงี้ยเขาพูดอะไรมาแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบโอ้โห ได้เลย ถ้าพูดอีกนิดนึงนี่ก็คงแบบว่าอารมณ์ขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยคุณก็พยายามไม่ไม่ไม่จะพยายามแบบ ยิ้มพยายามที่จะทำตัวเป็นเหมือนน้ำที่คอยแบบดับไฟ จะไม่ทำให้เป็นน้ำมันที่ทำให้แบบว่าไฟมันลุกแรงมากขึ้นกว่าเดิมเข้าใจไหมคือคุณพยายามมากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้จนมันกลายเป็นว่า คนที่พยายามมากๆก็รู้สึกเหนื่อยมากๆแล้วก็อยากจะหยุดแล้วอะนะคะแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดอะมันกลายเป็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกเสียใจเสียดายมากๆตอนนี้เขารับรู้นะว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้ทุ่มเทเพื่อความสัมพันธ์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะเขาสามารถสังเกตแล้วก็สามารถสัมผัสได้กับความห่างเหินที่คุณมีให้กับเขา เขารู้นะเมื่อก่อนน่ะคุณพยายามดูแลเอาใจใส่เขามากแค่ไหนนะคะและเขา appreciate นะกับการที่คุณทำแบบนี้ให้ในสายตาของเขาอะเขารู้สึกว่าไม่มีใครที่ดีได้เท่าคุณอีกแล้วนะคะในชีวิตของเขาคุณดีกว่าคนหลายๆคนที่เคยเข้ามาในชีวิตของเขา เขา รู้แหละในชีวิตเนี้ยคงไม่สามารถที่จะไปหาคนที่ดีกว่าคุณได้แค่ที่ไหนต่อไป แต่นิสัยของเขาเองด้วยอ่ะ เขาก็รู้แหละว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้แบบทันทีทันใดนะคะแต่ถามว่าเขารู้สึกผิดไหมกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเคยทำร้ายใจคุณบอกได้เลยนะว่าคนคนนี้รู้สึกผิดมากแล้วก็อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาเนี่ยเหมือนกับเพิ่งเพิ่งได้รับรู้อะถึงความเย็นชาที่คุณมีให้แล้วเขารู้สึกว่า เขาไม่ต้องการความเย็นชาเขาอยากได้คุณคนเดิมกลับไปเขาอยากได้ความรักความห่วงใยจากคุณอีกครั้งหนึ่งและถ้าเขาได้โอกาสครั้งนี้เขาจะพยายามปรับตัวเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่าเร็วๆนี้ เขาจะมีการ take action นะ จะมีการส่งข้อความหรือว่าจะมีการที่แบบมาเจอกันแล้วทำให้คุณสองคนได้คุยกัน คือคนคนนี้เขามีการ take action มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะเขาอยากที่จะดึงคุณกลับไปนะคะ จะไม่ยอมที่จะให้คุณเดินออกไปแน่นอน เพราะเขารู้แล้วนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีค่ากับเขามากแค่ไหนเนาะ คนคนนี้นะคะ เขาสามารถเป็นชาวลัคนาราศี เมษได้นะคะ Aquarius Aries นะคะ ลัคนาราศีเมษ Capricorn นะคะ ลัคนาราศีมังกร Sagittarius นะคะ ชาวลัคนาราศีธนู อืม เนี่ยดูสิคะ มันมีการเปลี่ยนไปของคุณนะ คุณเนี่ยมีการไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเองมากขึ้น ไปโฟกัสกับในเรื่องของอาชีพการงาน ไปมีเพื่อนกลุ่มใหม่ๆนะคะ มากขึ้น แล้วมันทำให้ของคุณเนี่ยมีความสุข มีความมั่นใจในตัวเองอีกครั้ง สามารถที่จะดึงโฟกัสที่คุณเคยมีในเรื่องของความรักมาในเรื่องของตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็ตัวของคุณเนี่ย ด้วยความที่ คุณพอถึงเวลาที่ไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเอง ทุกๆอย่างมันดีขึ้นมากๆเลย ทั้งในเรื่องของอาชีพของคุณเองก็ดี ทั้งในเรื่องของฐานะของคุณเองก็ดีมากขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่าตัวออร่าความสุขตรงเนี้ยเนี่ยที่มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวอ่ะ เขารู้นะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีดีมากๆ ขนาดเขาเองยังรู้สึกตกหลุมรักคุณเลยใช่ไหมคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยยังไม่ take action ยังไม่ทำอะไรได้เสียคุณไปแน่ เพราะสิ่งที่คุณมีมันคือสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีนะคะ Stay true to yourself ในตอนนี้เนี่ยคุณได้เลือกแล้วนะคะว่าคุณจะรักษาความเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด ตอนนี้เนี่ยคุณเลือกที่จะไม่สวมหน้ากากละ คุณพร้อมที่จะเป็นตัวของตัวเอง พร้อมที่จะเหมือนกับ ก็ยังเป็นคนที่สวีทเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าสมมติว่ามาล้ำเส้นคุณเมื่อไหร่ ต่อให้เป็นคนที่คุณชอบ คุณเองก็พร้อมที่จะไฟท์อ่ะ คุณคงไม่รักษาความรู้สึกอะไรกันอีกแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเขายังไม่เห็นรักษาความรู้สึกคุณเลย เขายังไม่เห็นแบบ ให้เกียรติคุณเลยในบางครั้งอะ แล้วทำไมคุณจะต้องให้เกียรติเขา ทำไมคุณที่จะต้อง ให้ความรู้สึกสนใจในความรู้สึกของเขาขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับคุณกลับมาโฟกัสในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้ว Keep an open mind ดูสิ ตอนนี้นะคะ คุณเปิดใจให้กับ option ใหม่ๆแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามานะ ดูสิ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ option ที่ตอนนี้รอคิวเรียงกันให้คุณเลือกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูสิ แต่ละคนมีดี ต่างกันนะ มีแต่คนดีๆเข้ามาหาคุณ มีคนที่แบบอยากที่จะทำความรู้จักคุณอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ Give your relationship a chance นะคะ เอ่อ คนคุยของคุณอยากที่จะได้โอกาสจากคุณแบบจริงๆจังๆนะ เขาอยากที่จะได้โอกาสในการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง อยากที่จะได้โอกาสเข้ามา make up กับคุณอีกครั้ง อยากที่จะมาเหมือนกับ มีโอกาสในการที่จะเป็นคนแรกที่คุณนึกถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขารู้สึกว่ามันมีความเสียใจเต็มไปหมด และเขาเองก็รู้นะว่าเขาเนี่ยไม่เคยอยู่ข้างคุณในเวนในวันที่คุณต้องการ เขาอยากที่จะกลับแก้ตัวอีกครั้ง อยากจะเป็นคนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปัญหาแล้วคุณนึกถึง คุณจะเห็นเขาอยู่ข้าง และเขาจะเป็นคนนั้นให้กับคุณ คนที่คุณสามารถพึ่งพาได้ คนที่คุณสามารถที่จะ ทำตัวอ่อนแอด้วยได้ เขาอยากที่จะเป็นคนนั้นอีกครั้ง ขอแค่คุณให้โอกาสเขาแล้วคุณจะไม่เสียใจนะคะ Make the effort ตอนนี้คนคนนี้เขาพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะมีการ take action ให้คุณเห็น ให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยมีความจริงใจ มีความจริงจังมากๆกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ ตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ขอแค่คุณเนี่ยยังไม่เปลี่ยนใจ แล้วก็ไม่ไปคุยกับใครนะคะ ขอให้คุณเนี่ยยังนึกถึงเขาอยู่เสมอตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาขอเลย ต่อให้เขาจะไม่ได้มีการแสดงออกอย่างชัดเจนตอนนี้นะคะ แต่ในใจของเขาอะมันมีแต่การคิดถึงคุณนะคะ มีแต่การคิดว่าจะทำยังไงให้ได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ได้กลับมาใกล้ชิดคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดต energy นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การอัปเดต energy ในวันนี้เนี่ยก็ เป็นการอัปเดต energy การแบบ entertain เนาะ อย่าไปคิดมากนะคะ ถ้าสมมติฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ขอให้ ทิ้งไว้กับคลิปนี้ไปละกันนะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็เข้ามาติดตาม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ